สวัสดีค่ะ ทำกระเพาะปลา เดี๋ยวจะตักไปให้เพื่อนๆกิน ไม่มีไข่นะจ๊ะ ไข่หมด ไข่บ้านหมดแล้ว เพราะเมื่อวานทำข้าวหมูแดง เอาไข่เพื่อน ไม่มีเลือด มีกระเพาะปลาของแท้ก็พอแล้ว กระเพาะปลาของแท้นะจ๊ะ เดี๋ยวตักไปให้เพื่อนก่อน เตรียมไว้ละ ของแม่นาจะกินกับนี่นะ จิ๊กโฉ่วนะ มันจะซอสนี้จะออกเปรี้ยวๆ เตรียมถุงไว้เรียบร้อยนี่ สี่คน เพื่อนสามคนเราด้วย ไปกินกับเพื่อน เพราะปลาก็ไม่มีอะไร มีแค่ผักชีโรยหน้า มันเหนียวแค่นี้ เหนียวแค่นี้ก็พอแล้ว จริงแม่นาอยากได้เหนียวกว่านี้อีกหน่อยนะ เหนียวหนึบ เพราะว่าเดี๋ยวมันเย็นแล้วมันก็คลายตัว ไอ้กระเพาะปลาเนี่ย ไอ้ความเหนียวของมันเนี่ย รอกินนะจ๊ะเพื่อน ใส่เห็ดหอม เพาะปลาโต๊ะจีน <laughs> ถ้ามีเนื้อปูนะ โห สุดยอดเนี่ย โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวตักก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ สวัสดีจ้า